เวลาไปนะเดี๋ยวผมต้องขอตัวลงก่อนรอบนี้
นี่นะคะยูทูบเบอร์ของเราก็หลายช่องนะคะอยู่ด้วยกัน มีมีมีเยอะค่ะ
มาครั้งแรกผมจอดรถ ผมจะตามนะพยายามจำเอาไว้
มีเยอะมากเลยนะคะ YouTube ของเราเนาะ เราก็ไม่อยู่เกะกะเขานะคะเราก็
เป็นยังไงฮะเป็นความรู้สึกเอ๊ะทำไมเรามาครั้งแรกแต่ถ้ามาบ่อยๆผมจำได้แน่นอนนะขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะที่เป็นใจให้กับช่องเจซีดาวเฟมิลี่ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะไม่เจ็บไม่จนนะมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเดี๋ยวลงมาขึ้นใหม่นะครับสวัสดีครับ
พี่โหลดพี่โหลดพี่โหลดสวัสดีนะครับ ให้กำลังใจลุงกับป้าทุกคนนะครับ ไม่ใช่ให้กำลังใจลุงนะครับป้า
ก็ค่อยพูดโอ้ยได้หนึ่งยก
ขอบคุณหกท่านนะคะสิบแปดไลค์เนาะตอนนี้ขอบคุณเช่นกันเด้อ
สวัสดีนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะนะคะและนี่สีกกอกนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะอย่าลืมดูคลิปย้อนหลังดูโฆษณาด้วยนะคะ โอ้ย พูดแวะๆลืมเปิดเสียงโอ้ยเนาะ โอ้ย โอ้ย ยายนี่เอ้ย เอฟซีละว่า ไปทางไหน ไปทางไหนเบาอยู่คนเดียวก็เริ่มปิดเสียงอันเขาอัน เขาอันอันเอียงกับมึงกินเนี่ย ว่า
ท่านผู้ชมดูคุณบัวทองเนาะ
ขอบคุณห้าท่านนะคะใครไม่ได้คอมเมนต์ก็เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ด้วยก็ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ วันนี้บรรยากาศดีนะคะไลฟ์ได้ทั้งวันเนาะ ขอบคุณค่ะคุณโสพลลิมจูฮัวนะคะคุณพันธิสานะคะนวลงามเนาะค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีนะคะ
ดูโฆษณา ขอบคุณเช่นกันนะคะดูโฆษณาอยู่ครับขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้สติกเกอร์ดอกไม้มาเนาะขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเฉียง
โทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าเฉียง ขอบคุณเจ็ดท่านนะคะ ยี่สิบเก้าไลค์เนาะตอนนี้ขอบคุณค่ะ ดูโฆษณาอยู่ครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เต็มนะครับผมบอกเลย เต็มเต็ม
ขอบคุณเด้อที่ให้สติกเกอร์มาเนาะ
อ่ะมาดูการทำงานของลุงพลสวัสดีครับพี่นุชครับ
ขอบคุณเช่นกันค่ะคุณภาษาอังกฤษขอโทษขออภัยด้วยเด้อ
ขึ้นไลน์อีกรอบนะพี่นุชเนาะ
ความจำไม่ดีเลยเนาะ เข้ามาทุกรอบแม่ถิ่นก็ไม่จำนะคะ ไม่ได้เอาสมุดมาดูเนาะ ขอบคุณสิบท่านนะคะ
อ่าสวัสดีนะคะนี่นะคะ
ถ้าผม
อยู่ได้ไกลๆเนาะ
มีฝีมือในการ
จะได้ไม่เกะกะเขาเนาะ
นะคะ เอากระโดดมาฝั่งนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ
เราก็มาอยู่ฝั่งนี้แหละค่ะ
มาอยู่กับบรรยากาศลุงพล
ช่างภาคเลย ไม่ได้ช่วยเลย พี่ ฟ้ารุ่งสวัสดีพี่พัชรีนะครับสวัสดีครับ ซับมณีสวัสดีนะครับ ชอบมุมกว้างของ
อ้าวพี่เฟื่องไปไหนมา
จอนเป็นคนจังหวัดอะไรแต่ผมพูดชื่อจังหวัดมามันจะเป็นประเด็น
อืม
ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดนะครับร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดคนจริงนะครับ แต่อย่าเหมารวมนะครับผม ผมเป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ อย่าด่าผมเด้อ พี่เดียพี่เดียไม่เห็นนานเลยนะผม ไม่ใช่พี่เดียน้องเดียนี่ใช่ไหม น้องเดียที่อยู่นั่นไหมที่อยู่วัดอุบลไหมน้องเดียสวัสดีนะครับ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะ ไปเอาของก่อนเนาะ
ไม่เห็นนานเลยนะ ไม่เห็นน้องเดียมาดูนานเลยนะครับ พี่
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องนะขอบคุณโทกำลังใจ
ศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษสวัสดีนะครับผม วัด วัดวัดนี้ผมเคยไปนะวัดศรีรัตนะ ที่อยู่ศรีสะเกษ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านซอยหนึ่งผมก็ไปนะครับ
สิบท่านที่ชมอยู่นะครับ
พี่ดาสวัสดีนะครับผม เออแม่ดาแม่ดา สอบติดครู ก็สอบติดครูผมสอบไม่ติดนะครับผมเรียนครูมาเฉยๆแต่ผมสอบไม่ติดนะครับ <laughs> พี่ซียูสวัสดีนะครับ พี่ธัญรัตน์ อยู่กกอกไม่อยู่กกอกก็ฝากให้กำลังใจด้วยนะครับผมมีโอกาสผมก็มาเรื่อยๆแหละนะครับ มีโอกาสก็มา มาเรื่อยๆนะครับผม จังหวะที่เราว่างเราสะดวกเราว่างจากงานจากอะไร
ฝากด้วยครับสเปรย์มานาแก้ปวดเมื่อยสเปรย์บูดิ้งแก้ปวดเมื่อยครับเคล็ดขัดยอดปวดเมื่อยนะฮะ ใช้ฉีดพ่นแล้วนวดเบาๆได้ขวดละสามร้อยบาทพี่น้อง
ใครด่าหน้า พี่มายาอย่าเด้อ
นะคุณปริญญาสำหรับการมากเลย
ร้อยเอ็ดเป็นคนดีครับร้อยเอ็ดเป็นคนดีนะครับ พี่อะไร เขามีงานบุญกันบอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นกำลังใจ
อ๋อไหนกล้องน้องโจ้
แทน
ไหนกล้องน้องโจ้อ้าวหมุนหัวไปดูไกลแท้
ผมจะได้มุม
อ๋อ
ตกใจ
กว้าง
ตกใจ
อันนี้ของน้องโจ้บ่
เอาแทน
ไหนไหนโจ้กล้องโจ้อยู่ไหน
สตาร์ทยก
โจ้โจ้กล้องโจ้อยู่ไหน
ตาม
โจ้กล้องอยู่ไหนจะยกไปให้โอ้กล้องอยู่ในบ้าน
ส่งกำลังใจทีมช่าง
มายังอยู่กับการทำงานของลุงพลครับตอนนี้ถ่ายทอดสดอยู่นี่นะ
นานมา ก็ นานๆมาก็ว่าได้ครับผม แต่ผมก็มาบ่อยนะสิบกว่าครั้งไม่ได้ทำคลิปเฉย
เราไปกัดนมเลยค่ะ
ฝากเข้าไปกดไลค์เพชรสมรทีวีด้วยนะครับทุกคนครับ สิบเก้าไลค์แล้วตอนนี้เนาะ
เพราะว่าได้ข่าวว่าลุงจะลงไปบ้านคุณแม่ แม่โยยนะคะ
ถ้าใครดูผมมานานก็จะรู้ว่าผมไม่ใช่
โมเมนโมเมน
สวัสดีครับ เอฟ ซี นะพบกับช่องเจจิราแฟมิลี่นะอีกรอบหนึ่งนะ
กลับเท้ากลับยังกันเรียบร้อย
ตามสัญญานะ
จ้ะแต่พอไปปุ๊บแม่บอกจำบ่ได้
ส่ง กำลังใจให้ทีมช่างนะทีมช่างนะโดยนำโดยลุงพลนะอยู่บนหลังคาโน่นนะข้างหลังโน่นนะ ลุงพลนะช่างพงนะเอฟไอนะขอบคุณนะคุณแม่น้อยอุดรนะฮะสวัสดีครับส่งใจพลังบวกขอบคุณนะคุณแม่น้อยอุดร มาคนแรกเลยนะขอบคุณมากครับนะเดี๋ยวจะกลับกล้องนะไปให้ดูนะกับทีมช่าง
สวัสดีนะครับ อีกไม่กี่วันลุงจะไปบ้าน
ขอบคุณกำลังใจครับคุณหนาวคำพี่นุชนะครับคุณ
ขอบคุณนะคุณแม่น้อยอุดรดีจ้าแม่น้อยอุดรนะ
พุทธชายนะครับ
ผมอยู่อีกไม่กี่วันนะครับผมต้องกลับบ้านก่อน ก็ผมจะต้องไปทำ ธุรกิจที่บ้าน
ยกที่สองนะ เอฟ ซี นะวันนี้ วันนี้ก็
ผมอยู่
ก็จบไปแล้วนะหนึ่งยกขอบคุณมากนะครับขอห้าร้อยไลค์ก็ได้ห้าร้อยไลค์ขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี นะทุกท่าน ให้กำลังใจกับช่องเจจิราแฟมิลี่นะ
ใคร สองก็ติดกันครับที่
มาแล้ว ส่งกำลังใจนะให้กับทีมช่างนะ
ที่ภาษาอังกฤษนะครับ
เก้าอี้หายอ่ะตามหาเก้าอี้เหรอ วันนี้นอนลืมนะเพิ่งตื่นอ๋อ
ผมไม่ค่อยเห็นพี่เลยนะ
นะเปิดดูนะเห็นเลยก็เข้ามาก่อนนะขอบคุณมากนะคุณแม่น้อยอุดรนะคุณแม่น้อยอุดรนะคิดถึง
เวลาผมกลับบ้านไม่เห็นพี่เลย พี่วันพีชนะครับ
นะขอบคุณมากนะครับคุณแม่น้อย
เอ้านึก นึกว่ากลับแล้ว
ว่า
เห็นไหม <laughs>
ยังผมผมไปนอนบ้านแม่บ่าวหอมมา
เอาเอาอันนั้นไหม
ต้องบอก แต่ว่าเข้าไปในกล้องแล้วแหละ แต่เรียกเขาไม่ดูหรอก
นะก็ดูฮะบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะหันให้ดู
อัดเสียงยังไง
ลมโชยมาหนาวมากฮะเย็นมากเลยนี่ฮะ
เธอไม่เคยใช้อัดเสียง
เพื่อนๆดูดู หลายๆท่านดูนะฮะ
บอกแค่ว่าครับผมนะครับไปก็ได้เลยจะได้ไม่ต้อง
โอ้ นี่ฮะมากมายนะมากมายนะหลายชีวิตนะช่วงนี้
ทางน้ำผึ้ง
ส่งกำลังใจให้แล้วก็คอยฮะเป็นลูกมือฮะส่งเหล็กนะส่งสังกะสีนี่ฮะช่วยกันส่งเหล็กส่งสังกะสีนี่ฮะ เพื่อที่จะทำหลังคาทำหลังคาคลุมให้รอบเหมือนอย่างนั้นฮะเห็นช่องลมฮะแต่ตอนนี้มันขาดอยู่ ขาดอยู่ประมาณสักสิบกว่าเมตรประมาณสิบกว่าเมตรนะถ้าทางนู้นนะฮะก็คงจะไล่มานู่นนะ
ยกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ลงประมาณสักสิบกว่าเมตรนี่นะ นี่ฮะก็ดินขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นนะ
โจก็ช่วยขึ้นห้องนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
สี่ฮะครับผมที่เป็นใจคุณพยอมสีงามนี่ฮะกดให้แล้วครับขอบคุณมากนะครับคุณพยอม
ก็ว่าอย่างนั้นเนาะ ขอบคุณค่ะไม่รู้จะหา
ขอบคุณนะคะสองร้อย
ที่ไหนนะคะ
นะคะ
ใช่ค่ะนะคะ
จะได้ทำแล้วนะคะ ขอทำนะคะรอบนี้
คุณแม่น้อยดอนเดือนแน่นอนออกกดให้ขอบคุณมากนะครับคุณแม่น้อย คุณแสงมณีส่งใจให้ขอบคุณมากนะครับคุณแสงมณี ขอบคุณมากนะครับ นี่ฮะนี่ฮะดูวัดทีวี
ค่ะ
วัดเราก็ขีดแล้วก็ปะ
ขอบคุณนะคะ
ไปลองปะนะเผื่อมันยื่นออกมาหรือเปล่า ประมาณนั้นนะ คุณเหลาคำโอ้คุณเหลาคำ ขอใจแดงนะ กับดอกกุหลาบกับสติ๊กเกอร์ love ขอบคุณนะคุณเหลาคำ
ทางที่ดู
ก็วันนี้ก็ฮะทำให้ YouTube นะมีงานทำนะนี่ฮะก็กำลังไลฟ์สดกันบ้างทำคลิปกันบ้าง แล้วแต่
จังหวะ
แล้วแต่ความถนัด ของแต่ละคนนะตอนนี้
ไปแน่นอนว่า
นะ แล้วแต่ความถนัดนะเอากันไป
ไปบ้านลุง
ช่วยๆกันนะส่งใจให้กัน กับยูทูบเบอร์
มันต้องหลังก้มเพราะว่ากล้องมันต่ำเกินไป
ผมบอกให้เปลี่ยน ถ้าไลฟ์สดสักวันนึงไลฟ์สดทั้งวันนี้ก็ไม่เดินหลังคูเลยอ่ะ
หลังค่อมแน่นอน
ใช่ตาม สมควรเปลี่ยนได้แล้วแต่มันดีนะมันไม่เกะกะมันน้อย มัน
ถ้าสมมติว่าค่อมไปค่อมมานี่จะจะค่อมเลย
มันมีทั้งดีและเสียอยู่ในตัวนะของทุกอย่าง
ค่ะค่อมถาวรแน่นอน
ขอบคุณนะ เอฟ ซี นะคุณวีโก้คุณลุงสำเริงนะสีคุณสำเริงนะคุณลุงสำเริงขอบคุณนะครับส่งใจพลังบวกขอบคุณนะคุณดีดีนะคุณดี